สวัสดีครับ การบ้าน EP 3 นะครับ การใช้งาน Supply และก็ Demand ขั้นพื้นฐาน ก็จะเป็นลักษณะของการดูว่าตรงไหนเป็น Demand ตรงไหนเป็น Supply เป็นขั้นพื้นฐานนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยลองดู 2 แบบนี้ที่เพื่อนทำการบ้านมา ก็เป็นคุณ X นะครับ มี EU กับ GJ เนาะฝั่งของ EU เวลาเราดูเนาะจำบทที่ 1 ได้ใช่ไหมครับ เราดูเรื่องโครงสร้างตลอด หรือเราดูเรื่อง expansion จากนั้นเราจะรู้เลยครับ เราจะรู้โซน โซนต่อราคาโซนของแพง หรือว่าพรีเมียม โซนของถูกนะครับ หรือ discount discount ที่เราแปลว่าส่วนลดกันนะครับ คราวนี้ในแต่ละโซนเนี่ยนะครับ โซนของแพงเอาไว้ขาย โซนของถูกเอาไว้ซื้อ ดังนั้นไอ้โซนพวกนี้ครับ เราจะดูว่าถ้าเป็นโครงสร้างของขาขึ้น เราก็จะต้องต่อราคาซื้อของที่ถูก เมื่อเราซื้อของที่ถูก เราก็ควรจะซื้อของโซนด้านล่าง ดังนั้นเราก็มาดูว่าในโซนด้านล่างเราเจอ demand อะไรบ้างนะครับ เอาละ เราก็สามารถ marking ได้ 1กรอบเนี่ยก็เหมือน1สวิงใช่ไหมครับ เหมือน1สวิงเหมือน1การต่อราคา ดังนั้น ในกรอบนี้มีอะไรบ้าง demand หัวสวิงใช่ไหมครับ demand DP เราก็จะเห็นการกลับตัวที่โซน DP โอเคนะครับ จากนั้นราคาได้ขึ้นไปอีก เป็นเทรนขาขึ้นหรือเป็นโมเมนตัมขึ้นนะครับ เราก็จะดูว่าราคากลับมาที่ไหนอีก อย่างเช่น ราคากลับมาที่หัวสวิงด้านล่าง หรือจุดที่เป็น OB ด้านล่าง ซึ่งก็ไม่ได้มาแล้วใช่ไหมครับ ดังนั้นจุดนี้ก็จะเป็นจุดที่น่าใช้งาน ทำไมถึงไม่ใช้งาน DP ตัวนี้ก็เพราะเหตุผลว่าฝั่งนี้ใช้งานฝั่งนี้ไปแล้ว demand นี้ใช้งาน demand นี้ไปแล้ว เราก็จะไม่ใช้ซ้ำนะครับ เราก็จะใช้ demand ใหม่เท่านั้น ดังนั้นโครงสร้างอย่างเช่น เราบอกว่าราคา break high ขึ้นไป เราจะได้การ confirm low ก็คือได้ low ชุดนี้แหละครับ จากนั้นครับราคาดันขึ้นไปอีก เมื่อราคาดันขึ้นไปอีก เราก็จะได้ expansion ชุดใหม่ แล้วก็วาด swing expansion ชุดใหม่ขึ้นไป ทำไมถึงมีแค่นี้ เราดูว่าสวิงสุดท้าย นะครับ ราคาลงมาแล้วกลับตัวแล้วไปเบรกได้เมื่อไหร่ นั่นก็คือเราได้สวิงนี้ เพราะนั้นราคา <coughs> ลงมาต่ำกว่า last pullback หรือ inducement นะครับ ก็จะเป็นจุดจบของสวิงนี้ หรือราคา break high ขึ้นไปก็ได้สวิงนี้อยู่ดีนะครับ ก็เป็นการ confirm high ได้อยู่ดี เพราะฉะนั้นในชุดนี้เราจะพบว่าถ้าเราแบ่งโซนครึ่งหนึ่งตามที่เราเข้าใจเนาะการแบ่งโซนครึ่งหนึ่งมันไม่ได้ดูว่ามันจะ make sense อะไรเลย เห็นไหมเนี่ยถ้าเราบอกว่าตรงนี้คือ 50%แล้วเราต้องเทรด sell เท่านั้น เอ้ยเทรด buy เท่านั้น ตามโครงสร้าง แต่เราต้องรอให้ราคาต่ำกว่า 50 พอดีว่าราคามันไม่มา 50 แล้วมันไปต่อ แบบเนี้ยเราก็จะไม่ได้เทรดนึกภาพออกนะ ดังนั้น <coughs> ตอนนี้เราไปเรียนไอตัว SMC อ่ะ Trading Hub อ่ะ 2.0 อ่ะ เราก็จะเข้าใจว่า โอเค ถ้าราคา Sweep Inducement แล้วหยุดที่ OB นี้ โอกาสเป็นไปได้ 50%ที่มันจะใช้งานได้ โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดราคาไม่ <coughs> ได้กลับตัวตรงนี้ ราคาก็จะลงต่อมาถึง DP แล้วก็มาตรงลงต่อถึง <coughs> Extreme หรือหัวสวิงโอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นพอมันเจอภาพนี้เมื่อไหร่ อันเนี้ยเราบอกว่า demand เนี้ยใช้งาน demand นี้แล้ว สังเกตนะ demand นี้ใช้งาน demand นี้แล้ว แต่ถ้าเราวาดเส้นไปครับ ตรงนี้จะทำ stop hunt หน่อยหนึ่งแล้วไป กับอันเนี้ยเราบอกว่า demand เนี้ยใช้ demand นี้แล้ว แล้วเราจะไม่ใช้เราจะมาใช้ demand นี้ ต้องบอกว่า บางทีมันไม่ได้มาแค่นี้นะครับ แต่ถ้าเรา marking อย่างเงี้ยจะสวยกว่า เพราะว่าอย่าลืมว่าเราก็ต้องหาเลยครับ จุดที่เป็น OB จุดที่เป็น imbalance ดังนั้นราคาบางครั้งมันก็อาจจะมาหยุดที่ OB นี้ บางครั้งราคาก็อาจจะเลยมานิดนึงแล้วค่อยกลับขึ้นไป เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปซีเรียสหมายถึงว่าราคาลงมาตรงนี้เราก็จะเจอเคสแบบเนี้ยลงมาถึงแต่แค่จุดที่เป็น OB ของตัวบนแล้วกลับไปเลย หรือว่าราคาลงมานะครับ ที่ OB นี้แล้วค่อยเด้งกลับ ดังนั้นถ้าเรา marking OB บนก็มีโอกาสที่ราคาจะลงมา sweep ถ้ารอ confirm ก็รอแท่ง sweep ถ้าไม่รอ confirm ก็เผื่อไม้ดีๆเท่านั้นเองทำได้ทั้ง 2 กรณีนะครับ เผื่อไม้ไว้ก็ได้ เผื่อระยะกัน SL ไว้ก็ได้ รอ confirm ก่อนก็ได้นะครับ ถ้าช่วงฝึกรอ confirm ก่อนก็ได้ เพราะฉะนั้นเราจะรู้ว่าโอกาสที่โซนนี้ใช้งานได้ก็คือ 50%เท่านั้นเอง จากนั้นนะครับราคากลับตัวที่ OB นะครับ ต่ำกว่า inducement ลงมา ก็แปลว่าราคาจะไปต่อ นะครับ พอราคาไปต่อเนี่ย จุดเนี้ยตามโครงสร้างนะครับ เราจะมองเป็น inducement แต่เวลามันสวนโครงสร้างเราจะมองเป็น CHoCH last pullback เป็น CHoCH ไปเลยง่ายสุด เพราะนั้น CHoCH ปุ๊บย่อลงมาก็คือจุดที่เราจะใช้ในการเข้า ตรงนี้ถ้าเราดูเนี่ย เราก็จะเห็นจุดที่มันมี OB ใช่ไหมครับ OB หรือ demand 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 อย่างนี้ เราก็เห็นว่าราคากลับมา แล้วก็มา sweep demand นี้แล้วก็ไปต่อ เห็นยัง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราสามารถนะครับ ที่จะเข้าใจได้อย่างนี้ไปเรื่อยๆเนี่ย เราก็จะสามารถวางแผนในการเทรดได้เรื่อยๆด้วยเหมือนกัน ตี50%ปรากฏว่าราคาลงมาแค่โซน 50%เพราะฉะนั้นตรงนี้ last pullback ก็คือสวิงนี้มีไหมอ่ะถ้ามีก็มีสวิงนี้นะครับตอนนี้ตรงนี้เป็น 4 ชั่วโมง ตรงนี้เป็นสวิงได้ไหม ได้แต่ไม่เอา เพราะอะไรครับ เพราะมันไม่มีคนเข้ามา buy อยู่แล้ว ถูกปะตรงนี้ไม่มีคนเข้ามา buy อยู่แล้ว เพราะมันไม่มี imbalance ไม่มี OB นั้น imbalance กับ OB น่าจะเป็นโซนในแถวนี้มากกว่า สวยกว่า เราก็เลยกำหนดตรงนี้ครับเป็น inducement ไป พอเรากำหนดตรงนี้เป็น inducement ไปราคาต้องลงต่ำกว่า inducement ก็แปลว่าตรงนี้ก็เราก็เห็นจุดที่เป็น equal low ด้วย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าราคาจะหลุด equal low นี้ หรือหลุด inducement นี้ มันก็ต้องไปหาจุดที่เป็น OB ถัดไปไม่ว่าจะเป็น extreme หรือ DP นะครับ เราก็เลือกไว้ กลับตัวตรงไหนหรือว่าเราจะต้องบริหารไม้ยังไง เราก็วางแผนไว้โอเคนะครับ จากนั้นราคาได้เบรกโครงสร้างขึ้นไปอีก ก็มีอีก เห็นอะไรบางอย่างไหมครับ ที่ผมกำลังเล่าให้ฟัง เราจะเห็นว่าจุดที่เป็นแนวรับกับเป็นแนวต้านแนวต้านกับเป็นแนวรับ มักจะมี demand ให้เราใช้ จุดที่มีแนวต้านเก่านะครับ จุดที่มีแนวต้านเก่า แต่สังเกตนะครับ ถ้ามีแนวต้านเก่าแค่อันเดียว มันไม่ใช่ major ก็จะไม่ค่อยได้รับความนิยมในการใช้งานสักเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นแนวต้าน major ก็มีโอกาสที่ราคาจะสามารถกลับมาแล้ว retest ได้ แต่ว่า demand นี้อาจจะอยู่ข้างบนของแนวต้านนี้ หรือ demand นี้อาจจะอยู่ข้างล่างของแนวต้านนี้ เราก็ตอบไม่ได้นะครับ เราต้องเผื่อหรือเราต้องรอ confirm เท่านั้น ดังนั้นโครงสร้างแบบนี้พอราคากลับมาอีกครั้งหนึ่ง เราก็จะเห็นว่าราคารับที่ demand นี้ได้แล้วก็ไปต่อ จริงๆแล้วตามลักษณะที่เป็นสวิงใช่ไหมครับ หลังจากที่เบรกโครงสร้างไปแล้ว แล้วตรงไหนที่มีการ confirm inducement ก็แปลว่าตรงนี้แบ่งสวิงได้อีกท่อนหนึ่งกลายเป็นท่อนนี้ แล้วก็ย่อลงแล้วก็ขึ้น เพราะฉะนั้นตรงที่เป็น major inducement นะครับ major inducement ก็คือ ราคาเบรกอย่างนี้ขึ้นไป ตรงนี้กลายเป็น major inducement เบรกโครงสร้างใช่ไหมครับ ตรงนี้ confirm ก็คือจบท่อนนี้ พัก แล้วขึ้นไปอีก พัก แล้วขึ้นไปอีก พัก เราจะแบ่งเป็นท่อนนี้ ถ้าราคาลงมาต่ำกว่า Major Inducement มันก็ควรจะขึ้นต่อ แต่ไอตอนที่มันขึ้นต่อ แล้วมันไปต่อไม่ได้ ไอจุดพวกนี้เราจะเรียกมันว่า FTR นะครับ โอเคไหม คราวนี้ ลักษณะของหน้าตาแบบนี้เนาะ ไอชุดโมเมนตัมตัวนี้ครับ มันก็จะ control ทั้งอันเนี่ย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดราคาลงมา เราอ่ะไม่สามารถรู้ได้ว่าราคาจะพอดี ในส่วนของจุดที่เป็น QM หรือราคาเนี่ยจะลงมา sweep ก่อนแล้วค่อยไป จุดพวกนี้คือจุดที่เราต้องบริหารเงินทั้งนั้นเลย เราตอบไม่ได้ครับ แต่เรารู้ว่ามันจะเกิดภาพนี้ ถ้าตรงไหนเรามั่นใจเราวางไม้ไว้ได้ เผื่อไว้ได้ ตรงไหนเราไม่มั่นใจรอครับ รอให้เกิด setup ก่อน รอให้เกิดอะไรสักอย่างหนึ่งก่อนที่เรา พอจะเดาได้ว่าเออเฮ้ยเขาน่าจะขึ้นนะ อะไรอย่างนี้ เพราะฉะนั้นตอนที่มันจะขึ้นอย่างน้อยครับ เราต้องเห็นอะไรฮะ ขึ้นพักขึ้น จากนั้นราคาลงมาแน่นอนครับ sweep เห็นไหมฮะ sweep แล้วดันขึ้น พอเราเห็นอย่างเงี้ยครับ เราจะเห็นอะไรครับ เราจะเห็น QM ชุดใหญ่ เห็นยัง เราจะเห็น QM ชุดใหญ่ แล้วเราก็จะเห็น MPL ชุดเล็ก แล้วมันก็จะเกิดการทับซ้อนโซนกัน แล้วเราก็จะหาเหตุผลในการเข้า แต่ถ้าเกิดมันเลยอ่ะ นั่นก็คือจุดที่เราต้องเผื่อ ประเด็นคือเราไม่มีใครรู้ครับ โอเคไหม เพราะนั้นเราก็ backtest ให้มั่นใจก่อน แล้วเราก็ลองดูว่าถ้าราคาเข้าโซน discount เราจะเผื่อยังไง รอราคากลับตัวก่อนไหม หรือรอราคาทำไมครับ เราเห็นเป็น supply ราคา ทำไมฮะ ขึ้นมาทำลาย supply แล้วกดลง แต่ก็ยังไม่ได้ทำ low ที่ต่ำกว่าเดิม เพราะฉะนั้นข้างบนก็ sweep เพื่อจะลง ข้างล่างก็ sweep เพื่อจะขึ้น แต่พอขึ้นไปปุ๊บเบรกโครงสร้างชุดนี้ได้ มันก็บ่งบอกว่าเออมันจะอยากมีทิศทางที่มันจะขึ้นนะ แต่แน่นอนครับ เวลาลงมา จุดตรงนี้มีทั้งพอดีและเลย นะครับ โดยมากมักจะเลือกเลย แล้วค่อยขึ้น ลักษณะเป็นแบบนี้ครับ ขึ้นก่อน คือลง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 แล้วทำท่าเหมือนจะขึ้นก่อน ทำท่าขึ้นงี้ แล้วกดลงมาแกลบแล้วไปต่อ ก็เป็นธรรมดาของการ หาเงินในตลาดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นว่าจุดที่เรา marking นะครับ เราไม่ได้สนใจหรอกครับว่าจุดนั้นน่ะ จะมีหน้าตา pattern อย่างไรเพียงอย่างเดียว แต่เราอ่ะจะต้องหนึ่งมองโซน พอเรามองโซนเสร็จ เราถึงจะมาหาโซนที่เราอ่ะบริหารการเข้า แล้วค่อยไปหาจุดที่เป็น demand supply ดังนั้น demand supply basic เราจะใช้กันแบบนี้ มันก็จะล้อไปกับโครงสร้างราคาด้วย เห็นเนาะ ถ้าอย่างนี้ปุ๊บ เราเห็นว่าราคาลงมาต่ำตรงนี้ปุ๊บ เรารู้ว่าเท่านี้จบ ใช่ไหมครับ โครงสร้างทั้งหมดเป็นขาขึ้น ตรงนี้เป็น major ถูกไหมฮะ ตรงนี้เป็น minor ดังนั้นการเบรกนะครับ มันทำได้ทั้งการที่ราคาเนี่ยลงมานะครับ sweep major หรือลงมาต่ำกว่า major แล้วดันราคากลับขึ้น กับ sweep แล้วสู้กับ supply แต่สู้ไม่ได้ก็เลยต้องลงต่อ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอการที่ราคาลงมาเนี่ย ถ้าเราไปปักใจว่ามันคือการ CHoCH มีการเปลี่ยนโครงสร้างมันต้องเปลี่ยนเทรนแล้วนู่นนี่นั่น ก็จะเจอช็อตเด็ดตรงนี้แหละครับ เพราะว่าช็อตเนี้ยเราตอบไม่ได้จริงๆว่าราคาจะเป็นยังไง เรารู้แต่ว่าโอเค เราเห็นแรง buy ชนะ จากนั้นเราเห็นแรง sell กดลงมาได้มากกว่า 90%เกิน 50%ไปแล้ว แรง sell น่าจะชนะ แต่ท่อนนี้ที่กลับไปเนี่ยเราไม่รู้ดังนั้นตอนกลับไปเราไม่รู้แต่ว่าตอนที่กลับลงมาแล้วทะลุได้ จุดนี้เราจะได้จุดที่เราเรียกว่า flip ก็คือ supply ตรงนี้ พอเราได้ supply ตรงนี้ปุ๊บ เราก็มาดูสังเกตอาการว่า หลังจากที่ลงพักลง แล้วราคากลับมา มีการทำการเสียโครงสร้างในบริเวณนี้หรือเปล่า มันมีทั้งราคาสูงกว่าตรงนี้แล้วลงเลย กับถ้าในอย่างภาพตัวนี้ เราจะพบว่าราคามันไม่ได้สูงกว่าฝั่งซ้ายนะครับ สังเกตนะ อันนี้มันไม่ได้สูงกว่าฝั่งซ้าย เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาทำก็คือเขาทำ equal high พอเขาทำ equal high ปุ๊บ อันสุดท้ายเขาจะเลยฝั่งซ้าย ดังนั้นการที่ราคาลงมาแล้วเด้งกลับแล้วกดลงได้ supply supply นี้เรียกว่า supply flip ราคากลับมาที่ supply แล้วกดลง เราจะสังเกตว่าไม่ได้ทำ new low อันนี้ข้อสังเกตนะ เมื่อไม่ได้ทำ new low ราคาย้อนขึ้นไปนะครับ แล้วถ้าเราจะ sell แน่นอนครับ ถ้าเราจะ sell ในบริเวณนี้แล้วมีเพื่อน ลักษณะของมันก็คือ equal high แบบนั้นแปลว่าราคาจะต้องสูงกว่าโซนเล็กน้อยทำ stop hunt โซนนี้ก่อนแล้วค่อยลง เพื่อที่จะรักษาโครงสร้างของขาลงเอาไว้นะครับ เพราะฉะนั้นราคา sweep inducement เสร็จปุ๊บ ราคากดลงต่อเลย พอราคากดลงต่อเลยเนี่ย ถ้าเราได้เทรดทั้งบนโอเค แต่ถ้าราคาลงมาแล้วอย่าพึ่ง หรือถ้าราคาลงมาแล้วมีตัวเลือกได้2ทาง เราควรจะหาจุดที่เป็น inducement ให้เจอก่อน จุดที่เป็น inducement สมมติว่าเป็นตรงนี้ ไม่รู้นะ มองไม่เห็นเหมือนกัน แล้วถ้าเกิดราคา sweep inducement แล้วลงต่อเรา sell ได้ ในขณะเดียวกัน ถ้าเราเห็นว่ามี inducement อยู่ตรงไหน แล้วเราเห็นว่าเกิดการ engulfing เกิดขึ้น ทันทีที่มี expansion แรง sell แล้วมีแรง buy ตบกลับ หรือเป็นลักษณะของการกลับตัวเกิดขึ้น ซึ่งมันมักจะสัมพันธ์กันกับฝั่งซ้าย ฝั่งซ้ายก็คือราคาได้ลงไปต่ำกว่า low ก่อนหน้าหรือยัง ถ้าต่ำกว่าแล้ว ลักษณะแบบนี้ก็น่าสนใจที่เราจะ buy ขึ้นไป แล้วไป TP ที่ inducement พอราคาสูงกว่า inducement เราไม่รู้ว่าราคาเนี่ยจะหยุดที่ OB เหนือ inducement หรือเปล่า หรือว่าไปหยุดที่ OB ที่เป็น DP หรือ extreme ด้านบน ไม่รู้ รู้แต่ว่าราคาเนี่ยมา react ที่ OB เหนือ inducement เกิดการ sweep เหนือ inducement ก็เป็นสัญญาณที่ดีที่เราจะ sell ท่อนนี้ลงมา พอเรา sell ท่อนนี้ลงมาปุ๊บ เราก็จะได้ expansion ชุดนี้ เราก็ตี curve นี้ไว้ พอเราตี curve ไว้เสร็จปุ๊บนะครับ ถามว่าไอตอนตี curve เนี่ยเราเห็น สวิงนี้ พอราคาขึ้นไปปุ๊บ จบแล้ว ตี curve รอ sell หรือถ้าเรามองโครงสร้างฝั่งซ้าย new low buy เห็นไหมครับ new low buy แต่ทำไมครับทำไมมันต้อง buy buy ต้องมี demand ถ้ามี demand มองไปทางซ้ายได้ไหม ทางซ้ายที่คุณวาดนะครับ ก็จะมีอย่างนี้ แน่นอนครับ มันไม่ได้พอดี มันเป็นแค่โซนที่คุณวาด เพราะนั้นมันจะเลยบ้างก็ไม่แปลก ถ้าเราจะวางไม้เราก็ต้องรู้ว่าเราจะวางไม้ยังไง วางแล้วเผื่อ SL ยังไงนะครับ ถ้าโซนมันกว้างทำให้โซนมันเล็กยังไง ถ้าโซนมันเล็กแล้วมันไม่เหมาะสมกับออเดอร์นั้นๆ ก็แค่ตกรถไม่ได้เสียตังค์ แต่ถ้าได้ไม้แต่ SL ไกลล็อตก็ต้องเล็ก ถูกไหมฮะ เพราะคุณจะเอาชนะด้วยเงินทั้งหมดก็คงทำไม่ได้ เห็นไหมครับนั้นทันทีที่ราคากลับไป ตรงนี้ทำ stop hunt แล้วดันราคาขึ้น แต่ยังไม่ได้เลย high ก่อนหน้า ราคากลับลงมานะครับ แล้วเด้งได้ ดังนั้นไอ้ตอนกลับลงมาแล้วเด้งได้ เราจะรู้ว่า demand เนี้ย control ตลาดแล้ว ราคาจะไม่ให้ demand นี้ลง ดังนั้นพอราคาขึ้นไปแล้วสูงกว่า high ก่อนหน้าได้ปุ๊บ OB ก็จะย้าย demand ก็จะย้ายมาอยู่ฝั่งนี้นะครับ เราก็จะเทรดอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ ทุกครั้งที่ราคาขึ้นไปกดลงมาถ้า demand ใช้ได้กลับมาก็ buy อีกนะครับ แต่ข้อแม้คือทำ high ใหม่ได้เรื่อยๆนะ มันถึงจะเป็นคุณสมบัติของขาขึ้นนะครับ แต่มันจะพลาดบ้างก็ไม่แปลก ถ้า time frame เรามันเล็กก็มีโอกาสโดนบ่อย ถ้า time frame ใหญ่ก็โอกาสน้อยหน่อยครับ ก็ค่อยๆสังเกตไป ดังนั้นการใช้โครงสร้างราคา แล้วค่อยมาหา demand supply นะครับ มันก็จะค่อนข้างดี ดังนั้นบทที่ 1 เราหา expansion เราหา retracement นะครับ บทที่ 2 เรารู้ว่า demand supply เนี่ยมันทำงานยังไง มันตีชิ่งกันยังไง ดังนั้นบทนี้บทที่ 3 ก็คือว่าโซนนะครับ ว่าโซนแบ่งโซน แล้วค่อยมาหาว่าในโซน discount หรือพรีเมียมนั้นๆนะครับ เราควรจะเอาโซนไหนใช้ในการเทรด ตรงไหนเรียกว่า DP ตรงไหนเรียกว่า Extreme OB หรือหัวสวิงนะครับ จุดไหนที่เป็น Stop Hunt หัวสวิง จุดไหนที่เป็น <coughs> DP จุดไหนที่เป็น OB เหนือ inducement นะครับ ก็จะเอามาใช้งานได้ ดังนั้นอันนี้ผมพูดปน SMC ไปให้เลย เพราะว่าเวลาคุณไปดู SMC มันก็จะได้ง่ายขึ้น หรือถ้าคุณยังดูตัวนี้แล้วไม่เข้าใจนะครับ ไปดู Trading Hub 2.0 ก่อนก็ได้ มันก็จะเข้าใจเรื่องของการอ่านสวิงนี้แล้วจบ คือในตอนแรกเนี่ยที่ผมไม่ได้อธิบายเรื่องของ SMC ปนก็เพราะเหตุผลที่ว่า ตอนนั้นสอนเฉพาะ RTM เพราะนั้นเวลาเราสอน RTM เนี่ยเราต้องการให้เขาดูโมเมนตัมชุดนี้ให้ออก ทำไมต้องดูโมเมนตัมชุดนี้ให้ออก เพราะว่าเราจะต้องการแบ่งโซนแบบนี้ พอต้องการแบ่งโซนแบบนี้ปุ๊บเราก็จะเห็นว่าเอ้ยราคาถ้าต่ำกว่านี้เราต้อง buy เราค่อยมาหาว่าตรงนี้เป็นขึ้นพักขึ้นใช่ไหมครับ เราก็ทำ demand ทิ้งไว้ ตรงนี้เราก็ทำ demand ทิ้งไว้ แล้วเราก็รอดูว่าราคามา react zone ยังไงคำว่า react zone คือทำแท่งกลับตัวแล้วมีการเบรกเนื้อเทียนขึ้นไปแล้ว follow เอาแท่งนี้ครับเป็นแท่ง confirm หรือว่าเป็นแท่งกลับตัว เป็นโครงสร้างราคาอ่ะพวกนี้ดีกว่า <coughs> เอาแท่งเทียนนี้เป็นฐานโครงสร้างราคา เพื่อที่จะดันราคาเนี่ยกลับขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นตอนที่มันกลับขึ้นไปเนี่ยเราสามารถหาสวิงหาอะไรได้เยอะแยะไปหมดเลย แต่เราก็ต้องค่อยๆฝึกไล่นะครับ ตามนี้โอเคนี้เป็นGJ ลูกสุดท้ายแล้วเนาะมันก็หมดแล้ว โอเคงั้นนะครับอ่ะเราเจอกันการบ้านบทถัดไปครับ สวัสดีครับ